อ่ะ สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ขอมานะครับผมเนื่องด้วยนะครับผมเขาไปซื้อกล้วยกล้วยมาให้นกกรงหัวจุกนะครับผม แล้วก็กล้วยมันมันไม่สุกนะครับผมมันเป็น กล้วยที่เขียวรอมาสักระยะหนึ่งเขารอมานานมากเลยก็ยังไม่ เออยังให้นกกินไม่ได้นะครับผมพูดง่ายๆก็คือเสียตังค์ เปล่าๆนะครับผมก็คือชาวบ้านเขาตัดมาขายนะครับผม ในกรณีนี้ผมก็ขอบอกไว้เลยนะ ก็ได้ถือทำคลิปนี้มาเลยนะครับผมก็ได้สอนการเลือกอ่า ผลไม้ที่จะให้นกนะครับผมต่างๆนะก็มาฟังในคลิปนี้นะ ก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงเคสนี้ก่อนนะครับผมเคสนี้ได้กล้วยมาไม่สุกใช่ไหม อ่า เพื่อนๆจะต้องดูเหลี่ยมด้วยนะครับผมกล้วยนะถ้ามันยังอ่า อ่าเข้าใจไหมถ้าว่าเหลี่ยมมันเยอะๆนะ มันยังแก่นะครับผมมันจะต้องรอนานกว่าจะสุกนะบางคนก็ เขาก็ไปตัดมาแล้วนะครับผมทั้งๆที่มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลยนะครับผม พูดง่ายๆนะถ้าไปตัดตอนเป็นเหลี่ยมนะกล้วยมันจะไม่สุกนะครับผมเพราะว่ามันยังเป็นแป้งเลยนะครับผมมันยัง ไม่เข้ากระบวนการนะเพื่อนๆจะต้องดูกล้วยให้ดีนะครับผมอย่างน้อยนะถ้าเพื่อนๆที่ชอบซื้อกล้วยเขียวนะครับผมคือกล้วยน้ำว้าเขียวเลยนะเพื่อนๆจะต้องดูไอ้ที่มันว่า มันลบเหลี่ยมหมดแล้วนะครับผมมันจะ ผมขอแนะนำให้นะให้ดูที่สุกสักลูกสองลูกนะครับผม อันนี้จะชัวร์ที่สุดนะเพราะว่า เอฟ ซี ช่องเรานะชอบไปซื้อกล้วยที่ว่าเป็นกล้วยเขียวทั้งลูก อ่าแล้วไปซื้อไอ้ที่เป็นเหลี่ยมมาทั้งอันนะครับผมแล้วก็ได้มาบอกผมว่ากล้วยมัน ผมซื้อมาแล้วหลายบาทด้วยแล้วดันไม่สุก อ่าเสียใจมากนะครับผมเพราะว่าเขาก็บอกว่าตังก็หายากนะครับผมนู่นนี่นั่นไอ้นี่ผมก็เข้าใจนะครับผมเจอกล้วยหวีเต็มๆหนึ่งลูกหนึ่งยี่สิบสามสิบบาทนะครับผม อ่าแล้วบางครั้งนกกินไม่ได้สามสี่ลูกนะเน่าหมดแล้วนะครับผม ข้อนี้นะครับผมก็เลยมาบอกเทคนิคและวิธีการให้เพื่อนๆได้ มีความรู้กันนะ เออไอ้กล้วยที่ยังไม่ลบเหลี่ยมดีอย่าไปซื้อนะครับผมมันยังเป็นแป้งนะโลนาน ก็ยังไม่สุกคือพูดง่ายๆนะครับผมบางคนชาวบ้าน เอาเป็นว่าเขาก็รีบนะครับผมเขารีบตัดเกินนะมันไม่ทันสุกดีเขาก็ ตัดมาแล้วนะครับผมทางที่ดีเราก็เลือกกล้วยที่สุกสักลูกสองลูกแล้วเราค่อยตัดสินใจซื้อมานะครับผมแล้วก็เพื่อนๆต้องดูให้ดีด้วยนะครับผมว่ากล้วยมันบ่มแก๊สมาหรือเปล่า ถ้าบ่มแก๊สนะกล้วยเขาเอามาไม่สุกนะครับผมแล้วเขาไปคลุมผ้าคลุมใช่ไหมแล้วเขาอัดแก๊สเข้าไปเพื่อให้ ไอ้นี้ผมไม่แน่แน่ใจนะครับผมว่าอัดแก๊สหรือว่าคลุมให้เกิดแก๊สเพื่อให้กล้วย มันสุกไวเออไอ้ที่เขาเรียกว่าบ่มแก๊สบ่มแก๊สนะอันนี้ใครมีความรู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้หน่อยนะครับผมแต่ที่รู้ๆนะมันเป็นแก๊สนะครับผมถ้าเราเอาไปให้นกกรงหัวจุกที่ เป็นลูกนก หรือนกไม่แข็งแรงตายได้เลยนะครับผมหรือตัวแข็งแรงก็ทำให้ป่วยได้นะเพราะว่ามันรับก๊าซแก๊สตัวนี้ไปนะครับผมเป็นสารที่ไม่ดีต่อร่างกายของนกไม่ว่านกว่าคนนะจริงๆมันก็ไม่ดีนะครับผม มันไม่สุกนะเขาเลยเอามาบ่มแก๊สนะครับผม เอออันนี้ก็เอามาเตือนให้เพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกได้ระวังกันด้วยนะครับผมการเลือกกล้วยนะครับผม คลิปนี้จัดทำโดยเพราะว่า อ่ามี เอฟ ซี เขาโดนมาโดนกล้วยที่ไม่สุกนะครับผม กล้วยที่ไม่สุกก็คือตัดทั้งทั้งที่ยังมีเหลี่ยมนะครับผมเหลี่ยมดูยังไงนี่เป็นกล้วยใช่ไหมที่ข้างๆมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับผมมันจะเป็นเหลี่ยมเข็งๆเออมันยังเป็นแป้งนะเพื่อนๆต้องดูให้มันลบเหลี่ยมหมดก่อนนะ แต่ชาวบ้านเขาเราก็ไม่ว่าเขานะบางครั้งเขาก็ บางคนก็ไม่ได้เก่งชำนาญไปซะทุกอย่างนะครับผม อ่าเขาก็ตัดมาอ่อนเกินพอเขาตัดมาอ่อนทีนี้มันใช้ไม่ได้นกกินไม่ได้เพื่อนๆไปเสียตังค์อันนี้ผมก็ เสียใจด้วยนะครับผมแต่ว่าเพื่อให้เกิดในกรณีศึกษาก็ถือว่า ดีนะครับผมอ่าออกมาบอกออกมาพูดนะครับผมผมจะได้มาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับฟังได้รับชมกันนะครับผม <coughs> แล้วก็หลากหลายอย่างนะครับผมอย่างเช่นอ่า ผมให้นกกรงหัวจุกกินบวบใช่ไหมบวบผมซื้อมาจากตลาด ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าบวบตัวนี้นะ เออพ่อค้าแม่ค้าเขาปลูกมายังไงเออเขาเอามายังไงนะว่ามันจะมีสารพิษตกค้างหรือเปล่า อ่าถ้าเอามาแบบนี้นะ ในกรณีนี้สำหรับผมผมจะไม่ให้นกกินนะครับผม อ่า ใช่ไหมพอเราไม่รู้ว่าบวบนี้ถูกสารพิษหรือว่ายังไงมานะคนนะไม่ตายนะคนตัวใหญ่นะนกเพื่อนๆลองชั่งน้ำหนักดูกับคนกี่เท่า อ่ามันตัวเล็กนิดเดียวมันได้รับปริมาณสารยานิดเดียวมันก็ตายแล้วนะครับผม แล้วก็วิธีที่ผมแก้นะ ถ้าผมจะให้กินบวบผมก็จะไปขอซื้อ คนที่เขาปลูกเองนะครับผมแล้วก็ก็ ไม่ใช้สารเคมีนะครับผมเขาใช้ ปุ๋ยเคมีธรรมชาตินะเออเขาใช้อะไรนะเขาใช้มูลงัวมูลไก่มูลควายอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เขาไม่ได้ใช้สารเคมีในการเร่งผลผลิตนะ เร่งดอกเร่งผลอ่า อันนี้ เพื่อนๆลองคิดดูนะนกหนึ่งตัวนะบางคนเอาไปเป็นนกเข่งได้ใช่ไหมสร้างชื่อเสียงให้เขาได้นะครับผม การที่จะไปโดนแบบตายง่ายๆมันก็น่าสงสารนะครับผม ผมในช่องผมผมก็จะเตือนตลอดนะครับผม อ่าผ้าคลุมกันหวาดให้เพื่อนๆไปซื้อมันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่กันแค่นกหวาดนะมันยังกันผึ้งมิมมันยังกันตัวต่อ มันยังกันแมลงสัตว์ สัตว์พิษทั้งหลายนะครับผมที่จะเข้าไปแล้วนกมันกินนะเพื่อนๆไม่ต้องไปโทษนกนะครับผมนิสัยของนกนะมันจะจับแมลงกินนะสัตว์พิษอะไรเข้าไปมันจะกินหมดนะ จากประสบการณ์นะครับผมนกกรงหัวจุกนะผึ้งมิมบินเข้าไปนะครับผมมิมมันจะ ไปกินกล้วยนะครับผมกล้วยในกรงนะและนกกรงหัวจุกมันก็กินผึ้งเลย แล้วก็ นกก็ตายนะครับผมเพราะว่า ผมไปเห็นกับตาเองเลยนะครับผมแถวบ้านนะครับผมของ เอ่อช่างซ่อมรถแถวบ้านเอาเป็นว่าเอ่ยนามแค่นี้นะเขาก็ได้บอกนะครับผมว่าเออนี่ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผึ้งมิ้มเข้ากรงนกกิน ตายนะครับผมแล้วก็ น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่านกเขาเบิ้ลสองเบิ้ลสามนะครับผมตัวนั้นคือสองสามสองสามปล่อยทีสองสามสองสามจนโอ้โหเข้าหัวใจผมเหมือนกันนะเบิ้ลทุก ดอกทุกครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีอะไรที่กันได้กันนะครับผม อ่าผลไม้ถ้า เราคิดว่ามันมียาเราก็เอาไปแช่น้ำนะแช่น้ำเกลือหรือว่าอะไร ให้แน่ใจก่อนนะครับผมอ่า แล้วก็ส่วนมากยาพวกนี้มันจะอยู่ในบริเวณเปลือกของผลไม้นะ เออเพื่อนๆก็ต้องดูแลจุดนี้ให้ดีนะครับผมถ้าเราดูแลดีนะครับผมเขาก็จะตอบแทนเราอย่างเต็มที่ อ่า แล้วก็ อ่าแล้วก็คลิปนี้นะก็มาจัดทำให้แล้วนะครับผม การดูกล้วยเอ่อดูกล้วยยังไง ให้ถูกวิธีเอามาให้นกกินอย่างปลอดภัยและได้กล้วยสุกนะไม่ใช่กล้วยดิบ คือเพื่อนๆรอเป็นอาทิตย์มันก็ไม่สุกหรอกครับถ้าเขาตัดโอนมาอันนี้ก็ ไปดูกันเอาเองเอาวิธีมาฝากเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมข้างใต้กดติดตามไว้เพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ